สวัสดีครับ Cosmic Mind ความลับของจิตแห่งจักรวาล กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ผมมีวิธีการดึงการควบคุมตัวเองกลับคืนมาในระดับ Subatomic Level ด้วยการปรับพฤติกรรม 6 อย่างใน 21 วัน ผมมีชื่อเรียกมันนะ ผมตั้งเองว่า Challenge 21/6 เปลี่ยนตัวเองให้จักรวาลรับรู้ ทำยังไงล่ะครับ มาครับ เรามาเริ่มกันเลยกับ 6 อย่างที่คุณต้องทำ 1. เมื่อคุณลืมตาตื่นนอน สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือลุกขึ้นนั่งหลังตรงสบายๆบนเตียงก็ได้นะครับ แล้วสูดลมหายใจลึกๆยาวๆเข้าทางจมูกกลั้นไว้ 5 วินาที แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจยาวๆออกทางปาก ไล่ลมจากช่องท้องขึ้นมาให้หมด ทำแบบนี้ติดกัน 6 ครั้ง คุณจะสัมผัสได้เลยว่าสมองและร่างกายของคุณรู้สึกเบาโปร่งโล่งขึ้นมาทันที เหตุผลที่เราต้องกลั้นหายใจไว้ 5 วินาทีนั้นเป็นการกักออกซิเจนเพื่อช่วยให้ระบบเมตาบอลิซึมภายในเซลล์ของร่างกายของเราเนี่ยได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ 2. ครับ โทรศัพท์มือถือของทุกท่าน กรุณาวางไว้อย่างนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องหยิบมันขึ้นมาดูเลย ยังไม่ต้องเช็ค notification โซเชียลมีเดียต่างๆ พักไว้ก่อนเลยครับ ทุกอย่างมันรอได้ 3. ครับ ออกมาสัมผัสแสงแดดยามเช้าอย่างน้อยประมาณ 30 นาที หรือออกกำลังกายเบาๆไปด้วย อย่างเช่นการเดิน และสูดลมหายใจตามสูตรที่ผมบอกในข้อ 1 ทำไปด้วยกันอย่างนี้ ช่วงเช้าๆเนี่ยยังไม่ควรออกกำลังกายหนัก เพราะร่างกายเราเนี่ยมันซ่อมแซมตัวเองตอนระหว่างที่เรานอน พวกเราคงไม่อยากที่จะเพิ่มภาระให้ร่างกายมันกลับเข้าไปอีกใช่ไหมครับ 4. ล้างหน้าและอาบน้ำด้วยน้ำเย็น การอาบน้ำด้วยน้ำเย็นในช่วงเช้าเป็นการกระตุ้นระบบป้องกันตัวเอง อัตโนมัติ ให้ตื่นตัวให้รู้ว่าร่างกายของเราในขณะนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาวะ safe zone ปลุกให้มันตื่นขึ้นมาให้ระบบทุกส่วนมันตื่นขึ้นมาทำงานได้แล้ว ไม่ใช่หลับอยู่ ไม่ว่าจะเป็นระบบการผลัดทิ้งเซลล์เก่าที่มีอยู่เต็มร่างกายไปหมด ระบบเลือด ระบบเผาผลาญ ระบบการสร้างเซลล์ใหม่ให้มันตื่นขึ้นมากลับมา regenerate เซลล์ใหม่ขึ้นมาทันที เดี๋ยวนี้ 5. นั่งสติ เป็นการเคลียร์และ boost up พลังงานในระดับ subatomic ลงลึกไปถึงการปรับคลื่นพลังงานระดับนิวเคลียสของเซลล์ วิธีการนะครับ ให้นั่งผ่อนคลายในท่าสบายๆ ถอดรองเท้า เท้าแตะพื้น เป็นการหมุนเวียนถ่ายประจุกับพลังงานธรรมชาติ เมื่อได้ที่ชอบแล้ว ก็หลับตาลง สูดหายใจลึกๆทางจมูก ปล่อยออกทางปากให้หมด พยายามดึงออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายให้มากที่สุด อย่าลืมนะครับว่าอาหารของเซลล์ที่เล็กที่สุดในร่างกายมันคือออกซิเจน ไม่ได้มีแค่อาหารที่เราทานเข้าไปเท่านั้นนะครับ การนั่งสติแบบนี้เป็นการลดการทำงานของระบบประสาทลงชั่วขณะ ลดปริมาณการหลั่งฮอร์โมนความเครียดตัวร้าย หรือที่เราเรียกว่าคอร์ติซอลออกมา เพิ่มปริมาณการหลั่งอนันดาไมด์หรือสารความสุขให้กับสมอง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ควรจะได้ ให้นั่งสติสงบแบบนี้ไปสัก 5-10 นาทีเป็นใช้ได้ หรือใครมีเวลามากกว่านี้ก็ตามสะดวกได้เลยครับ 6. ก่อนก้าวขาออกจากบ้านหรือก่อนจะทำงาน ให้เรานึกคิดถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราอยากได้ ให้คิดถึงด้วยกำลังแห่งจิต consciousness ที่เรารู้สึกว่าเราได้รับ และเราได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วจริงๆ ให้ระบบประสาทมันบันทึกลงสู่สมอง และจิตใต้สำนึกที่มีกำลังมหาศาลนั้น เพื่อสร้างพลังงานคลื่นกระจายออกไปสู่สนามพลังควอนตัมขนาดใหญ่ในจักรวาล เพื่อให้สิ่งที่เราคิดนั้นสะท้อนกลับมาหาเราในแบบที่เราต้องการ และจักรวาลเข้าใจ ในที่สุด ยิ่งรู้สึกนึกคิดแรงเท่าไหร่ ยิ่งสะท้อนกลับมาเร็วเท่านั้น ผมบอกคุณเลย ผมอยากให้พวกคุณทดลองทำดู 3 วันแรกคุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง แต่คุณจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงใน 21 วัน ผมรู้พวกคุณทำได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ